อุ้ยไม่ด้านด้วย
มีเป็นคนเดียวเลยครับที่จะช่วยได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับจะต้องเลือกดูว่าคนไหนไม่โดนลงโทษนะครับเป็น
โอ้ย
โกตีหรือว่าพี่เปิ้ลหรือว่าพี่หอยเอาเลือกเอาคนเดียวเอาใครเอาใครคนไหนทำให้เกรงสุดเลือกใครดี ใครมิ้น
เอา พี่เปิ้ลละกันค่ะ
พี่เปิ้ล
รอดตายแล้ว พอกันทีสำหรับการทำโทษสิบครั้งติดติดกัน
ฮะ สุดยอดพี่เปิ้ลรอดไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาถึงบทลงโทษของเราในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับทุกคนนะครับพยายามจะโหวตกันอยู่นะครับว่าขอ ให้พี่หอยโดนเพราะพี่เปิ้ลเนี่ยไม่น่าจะโดนแล้วครั้งที่สิบไปแล้วเนี่ย
เออ ก็ไม่รู้
ไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะโดนสิบเอ็ดครั้ง
เอาเอา
โดนสิบครั้งติดมาแล้วอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้โดนอีกเป็นครั้งที่สิบเอ็ด อาทิตย์ต่อไปจะไม่ได้เจอเปิ้ลอีกต่อไปแล้ว
เปิ้ลพี่เปิ้ลเอางี้ไหม
เรียกว่าลาออกไปเลย
พี่เปิ้ลเอางี้ไหมถ้าเทปนี้พี่โดนเนี่ยเทปเนี้ยถ้าเทปเนี้ยโดนผมยอนโดนแทนพี่
เออ เออ
โอ้โหแมนอะ
หอย
แต่ถ้าผมโดนพี่โดนแทนผมนะ
หอย เออ
เอาเปล่า
เออเออเอาป่ะ
เอาเปล่า เอาเปล่า
สลับแม่
เอาป่ะ
เอาไหมสลับไหมสลับไหมเอาดิ
เขาเล่นสลับดวงเปล่า เอาเปล่า
ขำๆ
หอย
ไม่ไม่เอางี้
อืม
วิธีสะอาดใสเลย
อ่ะ
เออ
สองต่อหนึ่ง
เออ
เออ
ถ้าหนูหรือพี่หอยโดนก็แล้วแต่
เออ
เออ
พี่เปิ้ลโดนแทน
อ่า
อ่าแล้วแล้ว
อ่า
แต่ถ้า
ไงแล้ว
แต่ถ้าสมมุติว่าพี่เปิ้ลโดน
พี่เปิ้ลโดน พี่ให้ให้พี่เลือกเลยว่าอยากให้ผมใครโดนเออ
เอออยากให้ใครโดน
เอาเป็นว่าอย่ามายุ่งกับพี่ดีไหม
วางใจ
เอาไหม
ตกลงไปตกลงมารู้สึกเสียเปรียบไง
ไม่กล้า
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ชีชีวิตของพี่ดวงของพี่
โอเค
เออ
ฮะ
เอาหรือเปล่า
ไม่เอานะตกลงไม่เอานะ
เอาเปล่า
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับตอนนี้เราก็มาดูกันดีกว่าครับ
เอาเองนะ
ให้มันรู้ไปคนบ้าเลยจะโดนสิบเอ็ดครั้งติด
ว่าบทลงโทษ อ่าใครจะโดนในสัปดาห์นี้เป็นไปได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับกับบทลงโทษของฮาจะเกรง กลับมาแล้วครับฮาจะเกรงของเรานะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับพี่เปิ้ลรอดไปเรียบร้อยนะครับไม่โดนลงโทษแน่ๆนะฮะแต่ว่า
เดี๋ยวฮะ พี่เปิ้ลครับ
ครับ
ถ้ากลับมาโดนอีกพี่จะทำอะไรกับชีวิตพี่ครับ
เออ
ก็หาดิ
คิดว่าอย่างนั้นแน่นอนนะครับมั่นใจว่าจะไม่โดนนะครับพี่เปิ้ลครับ
ครับคง
ขอให้โชคดีนะฮะเราก็มาดูกันครับว่าบทลงโทษในสัปดาห์นี้
ฮะ
ช่วงลงโทษสุดโหดแห่งฮาจะเก่ง ปิดตาตีหม้อ จุ่มพิษน้องกิ๊บจัง กิโยตินสแลมดัง ยุงชุมจัง เฮือ โอ้ตายแล้ว
จะเลือกหมายเลขอะไรดีเชิญ
เชิญครับ
หมายเลขอะไรครับ
เลยครับน้องมิ้นเลือกหมายเลขอะไรครับ เบอร์อะไร มีนะครับหนึ่งนะครับสองนะครับสามสี่หรือห้าเอาไหนเอาไหนเอาไหน
ไม่เป็นไรน้องเขายังไม่ได้พูดไป
เอาเบอร์สองแล้วกันค่ะ
หมายเลขสองครับมาแล้วบทลงโทษสัปดาห์นี้ก็คือ กิโยติน
โอ้ย
เชิญทางนี้เลยครับเราไม่รู้ว่ากิโยตินเป็นยังไงเราเคยได้ยินมามันรู้สึกว่าจะมีเท้าอันใหญ่ๆมาอย่างแน่นอนนะฮะวิธีการตัดสินง่ายๆครับก็คือว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่ที่เป็นรูปอยู่ในกรอบนี้คนนั้นโดนลงโทษนะครับแล้วก็จะมีหมุนข้างบนด้วยอันไหนที่ตรงกับปากนกฝั่งนู้นนะฮะเราค่อยๆดึงออกมามันจะมันจะมีการเปลี่ยนโพยได้โยนให้คนอื่นได้นะครับคนที่รอดโดนอย่างที่พี่เปิ้ลคิดว่าไม่น่าจะเจอนะครับอยู่ที่น้องมิ้นแล้วนะครับหมุนเลยครับพร้อมแล้วไปเลย หมุนข้างบนนะครับหมุนข้างบนนะครับอ่าหมุนไปแล้วโอเคแกห้ามโดน พร้อมเพื่อความยุติธรรมใครจะโดน โอเค เอาทางนี้มิ้นมาทางนี้ อ่ามิ้นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ดูว่าอันไหนพอมันหยุดหยุดอยู่ตรงปากนกปุ๊บนะคะค่อยๆดึงออกมานะคะ
เดี๋ยวให้เขาเลือกนะช้าๆนะช้าๆนะ
โอเค
ตอนนี้เป็นลุ้นสุดแล้วล่ะลุ้นสุดจริงๆอ่ะ
อ่าเลือกเอา
เลือกเอาครับอันไหนครับคิดว่าอันไหนอันนี้นะ
อันนี้ช้าๆนะช้าๆนะ
ดึงออกมาหนึ่งสองสาม
ดวงคุณ
ดวงคุณ
กำลังซวย
กำลังซวยแต่เพื่อนมาช่วยรับแทน
แต่เพื่อน
ถอยเลย
เออ
ไหนเมื่อกี้ดึงอันนี้เหรอ
โอ้
ไม่ไม่
โอ้ย
ใช่โอ้ตัวดึงอันนี้หนูโดน
โอ้ย โอ้ย
อะไรพี่เปิ้ล
เดี๋ยว นี่กล่าวว่าถ้าโดนครั้งนี้ครั้งที่สิบเอ็ดติดกันเนี่ยจะขอลาออกจริงๆแล้วเนี่ย
คำเตือนอุปกรณ์การลงโทษสร้างขึ้นเพื่อทดสอบความเกรงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการแสดงจากนักแสดงมืออาชีพ
มาแล้วครับกิโยตีนนะครับก็เป็นบทลงโทษที่ง่ายๆนะครับสบายๆไม่บาดเจ็บอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเรามีมืออาชีพนะครับในการควบคุมดูแลทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโกติพี่เปิ้ลและผมนะฮะโอ้โห
ครับผม
ดังนั้นง่ายๆนะฮะเราก็จะเอาเค้กวางที่หน้านะฮะแล้วเราก็มาปล่อยเท้าใหญ่ๆเนี่ยลงมากระแทกเค้กนะฮะโดยที่พี่หอยเนี่ยห้ามกระดิก
แต่ว่า แต่ว่าต้องวางบางตานะครับไม่งั้นเดี๋ยวเกรงได้
เดี๋ยวเกรงได้เดี๋ยวเกรงได้บางบางอย่างเอาอย่างนั้นเราเริ่มเราเริ่มให้ให้วางเลยฮะน้องมิ้นครับ
เอามา
โอเคค่ะ
เลือกเอาสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็วางตรงตรงหน้าเลยนะครับหอยอย่ากระดิกนะ
ตรงหน้าเลยฮะ
หอยอย่ากระดิกนะ
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวโทษนะ
อ๋ออันนี้ออกป่ะคะ
อ่า
อ่า อ่า
สไลด์สไลด์เค้กลงไปเออโอ้โห
เออ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
โอเคครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยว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 
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ทีละอันอ๋อวิโอ้โห
อะไรอ่ะ อะไรเย็นๆอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
วิปครีม
หลุดมือหลุดมือแล้วนี่เดี๋ยว
ไม่ดีเลย
โทษทีโทษที
ปล่อยทำไมเรา
หลุดมือหลุดมือ
อะไรเนี่ย อะไรเย็นๆอ่ะ
พร้อม อาจัดเท้าตรงๆนะครับโทษทีนะครับถือไว้แป๊บหนึ่งนะครับเราจัดเท้าให้ตรงก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
เตรียมตัวพร้อม หนึ่ง หนึ่ง
อ่า
สองสามไป
โอ้โหเสียวมากเสียวมาก เสียวมากอ่ะ
เอาไว้กันเลย
เอาไว้
อะไรเสียวมากอะไร
เสียวอ่ะเสียวอ่ะ
พี่เปิ้ลบีบให้แบบว่าแบบมันจะกระจาย
โคตรสนุกใช่ไหม
เออเออ
อาปะอาปะ
โอเคครับ
ไอ้นี่ก็โรคจิต
แถวนี้เลยแถวนี้เลยแถวนี้เลยเออเออโอเค
โอ้ เต็ม
อ๋อ อ๋อ เออ
เยอะมาก
พร้อม
พร้อม หนึ่ง
เออ เออ
สองสามไป
ไอ้นี่ไอ้นี่คนไอ้นี่คนล้มแล้วซ้ำเหรอ
ฮะอ่ะครั้งสุดท้ายนะครับเรามาสองตัว
เสียวอ่ะ
ฮะ
เสียว
รู้สนุกไหมอ่ะอันนี้เราจะดึงให้ให้เท้าได้ขึ้นไปสูงสุดเลย
โอ้โหไม่จริงก็
นะฮะแล้วปล่อยลงมาอย่างแรงทีเดียว
โอ้โหสุดเลยเหรอ
พร้อมนะครับอ่ะวางนะครับเดี๋ยวผมช่วย ทำไมอ่ะทำไมมิ้นเป็นคนอย่างเงี้ย
เป็นอะไรเนี่ยคนนี้เป็นอะไรเนี่ย
มิ้นมิ้นเจตนาเคลี้ยงใส่หน้าเขาอ่ะ
เมน เมน
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจอะไรแจ้ง
อ่ะ
เอามือจับอ่ะมือจับเลย
ล้มชัดๆ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
อันนี้ต้องเอาให้ชำเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะผมจับไปให้ผมจับไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่บ้านที่บ้านไม่มีเพื่อนเล่นหรือไง
เขย่าก่อนเขย่าก่อนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่พอมันต้องมันต้องนี่เออ
เออนั่นแหละ
หลุดมือ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วย
หมด เอ๊ะไอ้ไอ้คนไม่โดนก็โดนด้วย
เออดูสิไม่น่าเลยอ่ะโอ้สุดยอดสนุกสนานนะครับวันนี้มือเละนิดนึงนะครับเดี๋ยวทิชชู่มาให้เอาทิชชู่มาหน่อยนึงอ่าอันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้น้องมิ้นด้วยขอบคุณครับ
ค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องมิ้นนะครับสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับว่าหวังว่าคงได้รับความสุข
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขอพูดก่อน
ผูกก่อน
โอเค
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับก็คงได้รับความสุขสนานนะครับกับรหัสทรชนของเราและบทลงโทษนะครับ
ผูกดีๆ
แล้วใครรับผิดชอบเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราล้างหน้านะฮะล้างหน้ากันนะเดี๋ยวโก้ล้างให้เพราะโก้หลุดมือตะกี้นี้
โอ้โหดูนี่โทษทีโทษทีโทษที ไม่ใช่มันเปื้อนมันเปื้อน
มันเปื้อน วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับฮาจะเกร็งสวัสดีครับ